สวัสดีครับ
เบอร์สองมีไมค์ไหมครับ กูกำหมัดละกูกำหมัดละ
ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับแบ่งหน่อยนะพี่
ให้ให้พี่แอกเลยจังหวะนี้
ขึ้นชั้นสองนี่แบบน้ำตาไหลอะ
ดีว่ะเฮ้ย
Marked a location.
เฮ้ยพี่ชาย ทักมาทำไมตอนนี้วะ
โอ้ ไม่รู้ไปไหนมา เดินไหนมา
มาเวท
ทำไม
โคตรไง
อ๋อเหรอ
สองหนึ่ง
ดีดีอยู่ดีเล่นเกมอยู่ เพื่อนยิงมันให้ร่วง ไม่มีปืน
โอ้ย มันมาแล้วมันมาแล้วไหมไอตัวหนึ่งเจ็บมันมีตัวหนึ่งมันมีสองตัวไหมชุบหน่อย
ตรงไหน
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
สวย
อ่ะที่ไกลๆนั่นน่ะ
นี่ไงแก้แค้นอีเวน
ฮัลโหลเพื่อน เพื่อนคุยกับกูก็ได้นะ
จากจะได้เปรียบจะเสียเปรียบเหี้ย
มีตี้ลงที่หลัง
ข้างหน้ามึงก็มี โอ้โห
หูปืน
Marked a location.
กูเพิ่งจะได้ตาเนี่ย หมอบตัวหนึ่ง
Watch out!
ตาม
มันมันซ้ำว่ะ
มันมันน็อกสองนะครับ มันน็อกสอง
อยู่อยู่น้ำก่อน
น่าจะชุบกันอยู่
เพื่อน นี่ไงตายกันตายอีกแล้ว
หน้าเบอร์หนึ่งเลย
เอ้าเป็นไรตายวะ
เฮ้ยอยู่บนก้อนหินนั่นน่ะ
เฉยๆนะ เฉยๆนะ
อดแล้วเพื่อน กูไม่รู้จะเล่นตำแหน่งอะไรให้มึงละ
ไอ จี แอล เปล่าสั่งสั่งเงี้ยแบบสั่งสั่งอ่ะกูชอบอ่ะให้มึงสั่งอ่ะ
ให้กูสั่งเหรอ
เออแบบไปตายอย่างเงี้ย
ไงเปล่า ได้ได้ได้กูมอบตำแหน่ง เอ ที เค หนึ่งให้มึงเลย
เอ ที เค ก็เฮียแล้วกูยิงไม่โดนอ่ะ
เอา
เหมือนกูเล่นเป็นอ่ะ เอ ที เค อ่ะกู support
กู ไอ จี แอล มึงทำตามที่กูพูด
อ๋อโอเคครับ
อีกขวาหน่อย จุดนั้นเลย หลังหลังแตกหลังแตกหลังแตก
เพื่อนเพื่อนชุบหน่อยครับ
หัวก็ซ่าเลย บอกให้ระวังระวัง ระวังไว้ เพื่อน กูขอให้มึงลูกกระตาหน่อยดิ มาร์กเนี่ย มันอาจจะนอนอยู่ อาจจะนะ
Marked a location.
เล่นในหลังบ้านได้ป่ะเฮ้ย ที่เบอร์สี่เนาะ เฮ้ย น็อกเปล่า ปล่อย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 มึงเข้าวงเลยเพื่อน เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปาระเบิดตีทำเพื่อน
ปุ่มค้างปุ่มค้าง เอาเอาเหี้ยปุ่มค้าง
เลยก็ได้นะเฮ้ย
เร็ววะ ทุกคนเป็นแรงนะครับ
ตีหนึ่งตีหนึ่ง อย่าไปหวั่นเรามีปืนมันมีปืนเราแพ้แค่นั้นแหละ
โอ้ย
ไม่รู้ว่า
Watch out! Watch out!
มันวิ่งไปไหน
ตรงที่ผมตายเลยมันนอนมันนอนอยู่สี่
อืม
ไม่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 ซับระยะไกล
เฮ้ย
ตรงที่ผมตายเลยมันนอนอยู่สี่ตัว
แล้วขวา
ไม่
แยกไหนแยกนี้
หน้ากูน็อกหนึ่ง ไม่ไม่ไม่ข้างหลังข้างหลังครบหลังให้หน่อย กระสุนไม่มีกระสุนไม่มี บวกไม่ไหวตีหนึ่ง เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันจะมีปาร์ตี้ออกมานะ เดี๋ยวมันต้องมาเดี๋ยวมันต้องมาดัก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  ตรงกูตรงกู ตรงนี้ตายตรงนี้ตาย เหลือเหลือข้างบนนั้น เห็นไหมเห็นไหมมันโดดอยู่ เกือบน็อกเกือบน็อก
แบบ
ไม่หลัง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  ไอตี้ไอตี้บูทตี้บูทตี้บูท
อืมเจ็บ
มันอยู่ประมาณไหน
อ่ะเจ็บของ
กูยังไม่เห็น
อุ้ยมันมีตัวมีตัวข้างหลังนะมันมายิงศพเรา
ข้างข้างเหรอ
เออนั่นแหละ
น็อกหนึ่ง
อะไรวะ
มันอยู่หลังต้นไม้
น็อกสอง
น็อก
วะ อืม
เข้าวงเลยเพื่อน
โอเคโอเค กำไรแล้วกำไรแล้วแต่กระสุนไม่พอเพื่อน น่าจะแย่ว่ะ
ข้างบนภูเขาว่านอนนอนยิงแน่ บนบนบนหินบนหิน
เออเออเออ
อุ้ยเหี้ยตกใจอี
หืม อื้อหือข้างหลัง โอ้โห มาตอนไหนวะ กูน่าจะเชิงอยู่หินล่าง
กูถึงก่อนเนี่ยเออ
เดี๋ยวลงโกดังซ้าย
มาลงตรงไหน
เก็บ ไม่รู้อ่ะ
ไอ้เหี้ยลูกซอง พ่อไอ้เหี้ย
เฮ้ย โป โปป้า โป ชุบไหนครับ โอ้ ขอบคุณมากเลย ผมไม่มียานะ
กูรอหน้าล็อบบี้เพื่อน
เฮ้ย ยา ยาไหม ยา มาแล้ว มันมาแล้ว เอาเพื่อนนี่หว่า
สอง สาม ปรึงปรึงสวัสดีทุกคนหายไปไหนหมด
ที่เสริมเหรอ อ๋อ ตะกี้ไม่มีเกาะ ก็ว่าอยู่ทำไมหาย อื้อหือ